สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตรงมาบุญครองนะครับ วันนี้ก็มาสำรวจดู ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นด้านแยกตรงมาบุญครองนะสี่แยกนะครับ ข้างหน้าตรงไปเนี่ยก็จะเป็นหอศิลป์นะครับ ข้างบนก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าของสยามนะครับ ทางมาบุญครองห้างมาบุญครองเนี่ยสามารถเข้าได้2ทางนะครับ ก็คือตรงนี้นะตรงนี้นะถนนพระราม1เนี่ยนะครับสี่แยกตรงมาเนี่ยสี่แยกพระราม1ตรงมาเนี่ยนะครับ มันจะมีทางเข้าอยู่ นะครับเห็นแท็กซี่เข้าไปไหมครับเนี่ยก่อนถึงกรมการท่องเที่ยวเก่านะครับ มันจะมีทางเลี้ยวเข้าไปนะครับนะถนนพระราม1นะครับ ท่านที่ต้องการโหลดสินค้าโหลดของเข้าทางนี้ได้ทางเดียวนะครับทางเข้าห้างมี2ทางคือทางด้านพระราม1กับทางด้านของจุฬานะครับถ้าจะโหลดของนะครับเข้าได้ทางนี้ทางเดียวนะเจ้าหน้าที่แนะนำให้เข้าทางนี้ทางเดียวนะครับ เห็นไหมครับว่าก็จะเป็นข้างๆสนามกีฬานะครับทางเข้าตรงนี้เห็นมอเตอร์ไซค์เข้าไปใช่ไหมครับ ท่านใดที่เคยทำทัวร์ก็จะ ทราบดีนะครับว่าทางนี้จะเป็นทางที่รถทัวร์เข้านะครับแล้วก็ทางที่เรียกแท็กซี่ทางที่รถตู้เข้าเนี่ยทางนี้ก็จะเป็นเห็นไหมฮะเมื่อก่อนนี้เราก็จะต้องมาพาทัวร์มาเนี่ยเราเรียกรถทัวร์มาหรือว่าเราเรียกรถตู้มาก็จะมา รอรถทัวร์รอรถตู้กันตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้เรามาขายของเราก็เข้ากันทางนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดส่ง รับส่ง แท็กซี่นะครับ ที่มารับมาส่ง นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่มาห้างนะครับแต่ว่าเราจะไปจุดโหลดของเนี่ยเราก็จะต้องเดินไปเขาต้องขับรถเลยเข้าไปอีกหน่อยนะครับ เห็นไหมครับก็เนี่ยจะเป็นซองเป็นช่องสำหรับให้ รถที่มาจอด รับส่งสินค้านะครับที่เขาเรียกว่าจุดโหลดของนะครับก็จะจอดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น สุดทางนะครับเห็นที่คนเดินมาไหมฮะคนเดินมาตรงนั้นนะครับก็จะเป็น ทางเข้าลิฟต์ขนของนะซึ่งจะนำไปชั้น4นะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับเห็นไหมฮะตรงนี้นะครับก็คือที่มีถังขยะเนี่ย ก็จะเป็นห้อง ทิ้งขยะนะครับทุกท่านจะต้องเอาขยะมาทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ ก็เป็นจุดทิ้งขยะของห้างนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็แนะนำเหมือนกันว่าให้ขึ้นไปเลยเห็นไหมที่ทางจักรยานขึ้นไปก็จะเป็นทางขึ้นรถนะครับของรถที่ขึ้นสู่ลานจอดรถของห้างบางบุญครองนะครับก็คือจะขึ้นไปที่ชั้น6จอดรถเข้าที่เข้าทางให้เรียบร้อยชั้น6ก็จะมีลิฟต์ขนของจุดโหลดนะครับ เพื่อที่จะลงมายังชั้น4ได้ ผมคิดว่าชั้น6น่าจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น 6 กันนะครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้คือจุดโหลดสินค้าชั้นล่างนะครับ ก็จากการสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับ ก็แจ้งว่าตรงนี้เนี่ยต้องแจ้งทะเบียนนะครับ เป็นจุดโหลดสินค้า แต่ว่ารถที่จะมาจอดตรงนี้ชั่วคราวเพื่อที่จะนำสินค้านะครับ เข้าไปยังจุดโหลดนะครับ ก็จะต้องแจ้งทะเบียนล่วงหน้า ซึ่งเราได้แจ้งไว้แล้วนะครับ สรุปว่าตรงนี้เนี่ยสามารถจอดได้ชั่วคราวนะครับ จอดได้ชั่วคราว เสร็จแล้วเนี่ยเรานำสินค้าขึ้นไปแล้วนะครับ เราต้องรีบลงมาเลื่อนรถเข้าลานจอด แต่ผมแนะนำเจ้าหน้าที่ทางห้างของเนี้ยเขาก็แนะนำให้เราไปจอดชั้น 6 จอดเข้าที่ให้เรียบร้อยแล้วค่อยๆขนสินค้ามาที่ลิฟต์โหลดสินค้าเลย อันนั้นจะสะดวกกว่าไม่ต้องเลื่อนรถไป ไม่ต้องเลื่อนรถมาเนาะครับ เราก็ถึงแล้วนะครับ ก็เป็นเห็นลิฟต์โหลดสินค้าใช่ไหมครับ ด้านหน้าเนี่ยครับ เราสามารถที่จะนำรถมาจอดตรงนี้ได้ชั่วคราวที่เห็นว่ามีป้ายว่าที่จอดรถส่งของแล้วเราก็โหลดของไว้ แล้วเราก็สามารถที่จะนำรถไปจอดที่ลานจอดชั้น 6 นะครับ นะที่จอดรถมากมายเลยครับ ทั้งชั้น 6 แล้วก็ 6 6 ครึ่ง 6B นะครับ เพียบเลยนะครับ ก็ สะดวกสบายนะครับ หรือว่าท่านจะจอดเข้าซองก่อนนะครับ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเรามากันก่อน 10 โมงเช้าเนี่ย ยังไงซะที่ว่างก็เหลือเฟือในชั้น 6 นะครับ แล้วเราก็เดินใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับ มาโหลดสินค้านะเอาสินค้าเข้าไปในประตู เพื่อที่จะไปขึ้นลิฟต์โหลดของลงไปชั้น 4 เลยนะครับ เนี่ยครับ ลิฟต์ขนของจากชั้น 6 นะครับ ก็จะมาออกตรงเนี้ยนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะมาออกตรงเนี้ย ซึ่งค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ สะดวกสบายนะครับ ก็จะมาออกตรงนี้เห็นไหมฮะ ลิฟต์ขนของนะครับและลิฟต์โดยสารนะมีทั้ง 3 ตัว เราออกมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เดินออกมานะครับ เราก็เลี้ยวขวาเลยนะฮะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลยนะครับ ก็จะมาเจอลานกิจกรรมของเราลานที่เราขายสินค้า ซึ่งอยู่ตรงนู้นเห็นเสื้อเหลืองๆนั่นไหมครับ นะก็ประมาณนู้นนะครับนะประมาณนู้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี้ก็เป็นเวลาสัก6:30แล้วนะก็ยังพอมีคนเดินอยู่นะครับ ตรงนี้ถือว่าไม่เงียบเหงานะครับ ด้านหน้าเห็นไหมที่เป็นลานโล่งๆเห็นไหมครับ ก็จะเป็นลานกิจกรรม ซึ่งเราจะมาขายของกันตรงนี้เป็นเวลา 7 วันนะครับ ก็จะเป็นลานอย่างนี้โล่งๆอย่างนี้นะครับ ก็ ถือว่า โอเคนะฮะไม่ขี้ริ้วขี้เหร่มากนัก นะครับ เนี่ยก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับสำหรับพื้นที่ แล้วก็มีธนาคาร ทั้งหมดอยู่โซนนี้นะครับ แล้วก็มีบริษัทมือถือหลายบริษัทตรงนี้นะครับ ซึ่ง backdrop และเวทีนะครับเราจะตั้งตรงนี้ นะครับตั้งบริเวณนี้ เพื่อที่จะ ไม่ให้ไปบดบังคนอื่นเขานะอันนี้ก็เป็นหลังเวทีนะครับ เราตั้งตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเว้นทางเดินด้านหลังไว้นะครับ แล้วก็การเรียนการสอนกิจกรรมที่จะส่งเสริมการขาย ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ นะฮะ จากพื้นที่ ครับจากพื้นที่ที่เราขายของกันนะครับเราจะไปห้องน้ำและไปลานซักล้างในห้องน้ำเนี่ยมีหลายที่นะครับตรงโซนธนาคารก็มีนะครับแต่ว่าลานซักล้างเนี่ยเราจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเห็นป้ายด้านบนไหมครับ นะเห็นป้ายไหมครับ C4 นะครับ เห็นป้ายไหมครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยในช่องซ้ายมือตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยช่องซ้ายมือตรงนี้ คือห้องน้ำและลานซักล้างนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ ขอความร่วมมือเนาะนะครับเพื่อชื่อเสียงของมัคคุเทศก์ความสะอาดนะครับเศษอาหาร นะครับอย่าไปทิ้งนะครับในห้องน้ำนะครับเห็นไหมฮะเราเข้ามาแล้วอันนี้ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงนะครับแล้วลานซักล้างห้องซักล้างก็อยู่ตรงนี้นะครับ ครับก็ถ้าเดินออกไปนะครับเราก็จะนี่ครับเลี้ยวขวาไปเข้า สู่พื้นที่ที่เราขายของกันนะครับตรงนี้เห็นไหมฮะ เข้าใจนะครับ นะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้องซักล้างนะเราจะไม่ทิ้งเศษอาหารเศษอะไรเพื่อที่จะไปอุดตันเหมือนกับที่เคสของ The Market แล้วก็เคสของ Big C นะครับ